สวัสดีจ้า วันนี้เด็กๆ จะพาไปเก็บเห็ด มาเบิ่งเห็ดเฮา มากับเพื่อนรู้ใจ มื้อนี้เฮาสิโชคดีบ่ พุ้นน่ะเห็ด มีแต่เห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดทั้งนั้นแหละเนี่ย แต่ว่าแห่งนกของบ่กิน ไม่กินค่ะ อันนี้กำลังงอกเห็นไหม อันนี้กำลังเล็กๆ เห็ดอะไร คนถือตะกร้า แคโรไลน์ เดี๋ยวดูดิ เราจะโชคดีไหม เคซี่ดี นี่ก็เห็ด จักเห็ดอีหยังแน่พี่น้องเพื่อน แต่ว่ายังบ่กินดอก หลายโพด มีแต่ดอกยังไง เห็ด เอาเห็นแล้ว ดอกหนึ่ง แคโรไลน์ เฮีย เดี๋ยว เบิ่งสิพาเบิ่งดอกเห็ดอยู่นี่ เห็ดแต่ไม่กิน แต่อันนี้เรากินค่ะ ผึ้งหวาน มีเจ้าของป่ะมัน สวยปะ สวยไหม แต่ว่ามีเจ้าของ
เอาอะไรมาเก็บ
แคโรไลน์นี่ ปิดแต่ลูก นี่ก็เห็ด นี่ กินแล้ว เห็ดนี้ เห็นไหมคะ กินได้รอบเดียว เสร็จปกระดองมันมาเป็นฝูงเลย เห็ดนี่เห็ดแครอท แต่ว่ามันบ่อยากจนหลาย นี่เห็ดนาแหละ แครอท ถ้าบ่เอาบ่มักจ้ะ บ่กิน อันนี้ก็เห็ด อหย่างวุ บ่กินคือกัน ปอน พี่ เห็ดนาแหละ บ่ไปหาไกลดอกจ้า สุเจียก็หาร่อนนี่ล่ะ นาแหละเห็ดไข่ แต่บ่เอา บ่มัก นี่เห็ดอะไร เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เราก็ไม่กินค่ะ นี่ดอก Warten. Bitte unten, bitte warten unten. Bitte. ดอกนี้ เอามือละดอก นิโค นี่เห็ดลม มีจ้ะ คุณก็เห็ด ก็เห็ด เนี่ยป้าเห็ด มีแต่เห็ดทั้งนั้นล่ะค่ะ แต่ว่าพอกลับบ้าน เห็นไหม เขาแอบอยู่ตรงนี้ อันนี้เน่าแล้ว อันนี้ทิ้งไป เอาดอกนี้แทน เห็นไหม ค่อยไปแต่งเอา Unten hoch. Unten.
Hier. Komm runter.
Warten. นี่ เห็ดอันนี้ก็แซ่บด้วยจ้ะเนี่ย รสชาติคล้ายๆ บ้านเฮาก็สิคล้ายๆ เห็ดปวกติหึ แซ่บอยู่ สิกินแกงเห็ดมื้อนี้นึกอยาก เฮาบ่อยากก็บ่มาเก็บ
มากินเห็ดหิน อันนี้ก็มี
Warten, bitte. Hier. Hier. เอาแค่ละลาย เก็บเห็ดแล้ว เก็บแล้ว เก็บให้แม่หน่อย เก็บให้มาม่าหน่อย เอ้า เอ้า นี่ Super. Yes.
Super, super, super.
Schön.
Was ist das?
เห็ดผึ้งหวาน
Parasol. Parasol.
ไป กินลูก พอแล้ว กลับบ้านได้แล้ว เห็ด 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 เห็ดทั้งนั้น ก็เห็ด
ลงไปทำปี
เห็ด อันนี้เห็ดหนังไก่ เช้า เช้า หนังไก่หนังแกะก็ไม่รู้ รู้ นี่ แต่ว่าบ่กินจ้า บ่อยาก แต่เพิ่นเอาไปเฮ็ดกับผัดกะเพรา ผู้บ่กินเพิ่นก็ไปผัดกะเพรา เช้า ผัดกะเพรา เอาไปลาบ นี่เห็ดปวก เห็ดปวกดอกหนึ่งปน อันนี้เห็ดปวก ปนบอกว่ามันแก่แล้ว เห็ดปวก โอ้ย พี่น้องเขาเยอะมาก เก็บไว้เขากินตรงนี้แหละ Was passiert? เอาได้ไหม อันนี้เห็ดไข่ฝรั่ง ดอกเขียวๆ คือบ้านเฮา แต่ว่า เฮ้ ทากอะลูก เขียวๆ คือกัน เอา แต่ของบ่กินดอกจ้า มา ค่อยมัก บ่ค่อยกิน Stay here, stay here. นี่เห็ดมันปู ที่เพิ่นกิน เยอะแยะ แต่ไม่เอา ไม่อยากกิน นี่ก็เห็ด ดูสิ นี่ก็เห็ด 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 Was ist denn? Ja. นี่ก็เห็ด เห็ดทั้งนั้นนะจ๊ะ นี่ก็เห็ดไข่มุก นี่เห็ดไข่มุก นี่ก็เห็ด อันนี้เพิ่นเอาว่าเพิ่นเอาไปผัด แต่ฉันบ่ค่อยกิน นี่เพิ่น เลยเห็นบ่ เห็ดเหลืองๆ นะ เหลืองๆ คานขึ้น Harry. Ja, Mama braucht nicht. ไป unten. ไป กลับบ้านไป พอแล้ว ไม่ให้เก็บทำไมล่ะลูก ไป อยู่นี่มีบ่ ไป เยอะ เห็ดที่นี่เยอะมาก ไป พอแล้ว แม่ไม่เก็บ แม่ไม่เอา แม่ไม่อยากได้ ไป อ่ะ ซุปปะ นี่เห็ดหยังพุ่น เห็ด เห็ดอะไรก็ไม่ต้องกิน ขี้เกียจเก็บ พอแล้ว ไปลูกไป ไป อุ่น เอาป้าซึน
แกจี้ดีไหม จับมือมา ไม่จับแม่
จับแค่นี้ก็ได้ นั่นเห็ดเพิ่ง เห็ด เอา
เห็ดเพิ่งจับ
ปอนจับน้อง
มันบ่ให้ล่ะ จับจับคนไหน cassycarry มา แครี่มา
นี่โค นี่ ที่เก็บเห็ด
แครี่มา ไอ้จับมา เบิ้ง
นี่ อันนี้เห็ดผึ้งอีก เห็ดผึ้งเนย ผึ้งเนย บนป่าตรงนู้นน่าจะเยอะ แต่ว่าเราไม่ขึ้น เราจะเก็บเฉพาะเนี่ย ทีละสามสี่ดอก ห้าดอก แล้วแต่เราจะเอาไปกิน เราจะเอาไปกิน
จับมัน แคลรี่มา
นี่เห็ดอะไร เห็ดอะไร ไม่กินหรอก เห็ดอะไรก็ไม่เก็บ นี่ก็เห็ด
มาจับมา
เห็ด ก็เห็ด ก็เห็ด เห็ดอะไรไม่รู้ รู้แหละ ไม่เก็บ
แม่ล่ม พาราโซล
พาราโซล
นิโค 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 มันนานไปก็ได้
นี่ก็เห็ด เห็ดนี่กินได้ เห็ดนี่พาราโซล เนี่ย นี่ก็เห็ด นี่รถจอดอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆ นี่แหละค่ะ โอเค ได้เก็บแล้ว เก็บเห็ด เก็บเห็ดที่ได้เก็บแล้ว
แค่นี้เก็บแล้ว เก็บแล้ว
เก็บแล้วลูก เก็บข้าง เอาดึง โอ้ย โชว์แม่ดูหน่อยเร็ว โอ้โอ โอ้ หักขา พี่ปอนหักขาทิ้ง โอเค ไป กลับบ้านแล้วค่ะ พอแล้ว เยอะแล้ว ดูหน่อย ดูผลงาน 5 นาที 10 นาที พอแล้ว ดอกเขาจะใหญ่มาก แค่นี้ก็แกงเต็มหม้อกินไม่หมดแล้วค่ะ นี่เห็นจะยังไม่หมดนี่เห็นไหม มันจะออกตลอดทางเลย นี่จะเก็บไปข้างทาง เห็นไหม นี่ก็กินได้ อร่อย แต่ว่าไม่เก็บ โอเค เดี๋ยวค่อยโทรถ่ายให้ดูใหม่ โอกาสหน้า มีเยอะ เห็ดมีเต็มไปหมด กะเห็ด
มาจับมา
ปอน ปอนไปเอาเห็ดกอนั้นนะบ้างนะปอนนะ
อ่ะ มาจับ
พาไปดูเห็ดกอนั้นดู
เห็ดกอ นี่นิโค นี่ครับผม นี่ มันมีด้วยครับผม
กลับบ้านแล้ว ตัวเล็กบ๊ายบาย บ๊ายบายกัน บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย